คุณม่อนครับสวัสดีครับ
ขอบคุณนะคะที่ส่งขนมตุ๊บตับมาให้ใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วก็
ใช่ครับ
หมูยอ
ครับ
แล้วก็หมูหมูอะไรของขอนแก่นนะ <laughs> หมูแห้ง
มี อะไรของขอนแก่นทั้งหลายแหล่นะนะฮะของขอนแก่นทั้งหลายแหล่นะของดังๆของขอนแก่น
<laughs> ค่ะ ของตุ๊บตับขอนแก่นเขามีขนมตุ๊บตับ
นะฮะ
ขอบคุณนะอืม
ครับได้ครับเอาไว้รับประทานกันนะฮะ
ค่ะ ค่ะ <chuckles>
แล้วก็เอายังไงดีวันนี้
ค่ะ อืม วันนี้ยังมีตัวให้อยู่หรือเปล่าคะ
มีครับมีมีผมนึงผมมีให้ตลอดอ่ะผมบอกว่าตลาดหุ้นมันคือโอกาสครับตลาดหุ้นมันคือโอกาส
อ๋อ <laughs> ค่ะค่ะ
นะฮะเราเราต้องหาโอกาสให้ได้เพราะว่าเอ่อหุ้นมันมีทั้งหุ้นบวกหุ้นลบแหละเราก็หาโอกาสให้ได้ครับไปขอนแก่นก็ต้องไปไปเอาเขยขอนแก่นมาให้นะฮะ
อ๋อ ชอทวีละสิ
ก็ต้องเป็นชอทวีแหละครับรอบนี้ครับ
อ๋อขึ้นไปแล้วนะพี่เห็นแล้วนะ
นะฮะ
เคยขอนแก่น
นะครับเหตุผลก็คือว่าเรื่องของรถเมล์ เอ็น จี วี เนี่ยนะครับมูลค่าล่าสุดเนี่ยที่ชอทวีจะได้นี่คือ สี่พัน ล้านนะฮะคุณบอล
ค่ะ
เยอะนะครับ สี่พัน ล้านนี่เยอะแล้วก็สัญญาในการบำรุงรักษาอีกสิบห้าปีนะครับ สี่พันล้านนี่ทำให้
ค่ะ
backlog ของชอทวีเนี่ยทุบสถิติเท่าที่เคยมีมานะฮะแล้วข้อดีก็คือว่าเขาจะต้องส่งงานนะครับภายในเก้าสิบวันนี้นะฮะอีก หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านครับ
ค่ะ
ถือว่าเยอะมากฮะต้องส่งงาน หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านเอ่อก็จะทำให้กำไรก้อนนี้เฉพาะไอ้ตรงส่วนตรง หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านในกำไรหนึ่งร้อยล้านนะฮะ
ค่ะ
ก็เท่ากับว่าถ้าเทียบปีนี้กับปีที่แล้วเนี่ยปีนี้ยอดรายได้ของเขาเนี่ยเอ่ออยู่ที่ประมาณถึง สี่พัน ล้านเลยเพราะว่างานเดิมงานเดิม
อืม
หนึ่งพันห้าร้อย งานงานใหม่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าๆเกือบ สี่พัน ล้านก็คิดว่ารายได้จะโตมา สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับชอบดีนะแล้วก็กำไรปีนี้คาดว่าสองร้อยล้าน
ค่ะ
ปีที่แล้วแค่เก้าสิบเจ็ดล้านก็โตมาอีก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะอันนี้เนี่ยเรื่องรถเมล์ เอ็น จี วี อันนี้นะครับก็จะทำให้พื้นฐานบริษัทเปลี่ยนครับเปลี่ยนคือจะเปลี่ยนสองปีเลยฮะเนื่องจากว่าปีนี้บันทึก หนึ่งพันเจ็ดร้อย ปีหน้าบันทึกอีก สองพัน กว่าล้านนะปีหน้าต้องต้องปีหน้าต้องต้องส่งมอบงานให้หมดครับสองปีเลยนะฮะแล้วก็คาดว่าจะเซ็นลงนามเซ็นประมาณไม่เกินวันที่สิบห้านี้ครับ
ค่ะ มิถุนา
ไม่เกินสิบห้ามิถุนายนนี้นะฮะถือเป็นงานโชคดีตรงที่ว่ารับแล้วต้องส่งมอบภายในเก้าสิบวันเลยล็อตแรก
อืม
นะฮะถือว่าเป็นเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับแล้วก็ผมมองว่าชอทวีเมื่อปีที่แล้วเนี่ยนะครับที่ราคาหุ้นอยู่หกบาทเนี่ยกำไรแค่เก้าสิบกว่าล้านเองนะครับคุณม่อน
ค่ะ
ปีนี้กำไรสองร้อยล้านราคาจะต้องเป็นเท่าไหร่
ค่ะ
เออผมว่าโดยโดย logic แล้วมันควรจะไปครับผม
อืม
ผมเราให้ conservative มากๆเราให้แค่ห้าบาทโบรกเกอร์อื่นให้มากกว่าห้าบาทแล้วนะครับตอนนี้
อืม
นะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าผมมองโดย fundamental ผมว่าราคาชอทวีต้องมีห้าบาทครับ โดยพื้นฐานเลยผมเชื่อว่าต้องมีห้าบาทแล้วเป็นหุ้นที่ที่อยากให้เราเนี่ย ซื้อแล้วถืออย่าเล่นสั้นเกินไปครับเสียของครับ นะฮะเสียของเพราะว่าเราเห็นเห็นอยู่เลยว่าเขาจะโตเท่านี้
อือฮึ
แล้วมันชัดเจนกับพวกโรงไฟฟ้านะคุณม่อน
ค่ะ
เพราะพวกโรงไฟฟ้าเนี่ย มันต้องสร้างก่อน
อืม
สร้างอีกประมาณปีครึ่งเราต้อง test run แล้วกว่าจะรับรู้รายได้อย่างนี้มันมันใช้เวลาพอสมควรแต่ว่าอันนี้เนี่ย ผมไปคุยขั้นตอนทั้งหมดของโรงงานมาแล้วว่าเขาทำอะไรบ้างเขาเขามี import อะไรมาบ้างแล้วก็ส่งมอบภายในเก้าสิบวันยังไงบ้างถือว่า ค่อนข้างชัดเจน นะครับ ทีนี้ อันนี้คือส่วนหนึ่งของการลงทุนนะฮะ
ค่ะๆพื้นฐานค่ะ
ในส่วนของ trading ที่เป็นในเชิงกราฟเราก็ต้องมีดูด้วยต้องพูดง่ายว่า ไหนเล่นหุ้นก็ต้องดูตามร้านตาเรือนะไม่ใช่เขาบอกมาก็เอาเลยใช่ไหมฮะต้องดูตาม
ค่ะ ๆ
ราคาตรงนี้ซื้อไป เมื่อตลาดผันผวนราคาหุ้นเอ๊ะมันใครขายกดมาก็ไม่รู้อะไรประมาณนี้นะฮะ ถ้าราคาหุ้นจะหลุดสี่บาทนะครับ ต้องคัดนะฮะ
หลุด สี่ บาท คัดนะคะ
ครับเอาว่าพอสี่บาททำท่าจะหมดแถวเนี่ยเราคัดนะครับ
ค่ะ
นักลงทุนต้องมีต้องมีฟอร์มในการเล่นต้องมีกลยุทธ์ในการเล่น
ค่ะ
ทุกๆตัวไม่ว่าจะเป็นหุ้นเล็กหุ้นใหญ่หุ้นกลางต้องมีหมดเลย
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ ยังไงก็ฝากไว้ว่าหาโอกาสจากตลาดหุ้นได้ครับตลาดหุ้นคือโอกาสในการลงทุนโอกาสในการ ที่เราจะสร้างอนาคตนะโอกาสตลาดหุ้นเป็นสิ่งที่ที่น่าลงทุนที่สุดละ จับมันให้ได้จับ story ไว้ได้จับจังหวะไว้ได้นะครับคุณมอน
อืม
วันนี้ฝากชอทวีอย่าไปข้อผิดนะฮะตัวนี้คือตัว ซี เอช โอ นะครับชอครับ
ตัวอื่น ซี เอช โอ ดับเบิลยู ใช่ป่ะ <laughs>
นั่นมันนั่นมันเชานะคนชอบไปเคาะผิดนะเออเนี่ย
ขำ
เนี่ยเคาะขายไปแล้ว
เออ
เคาะขายชอไปนะฮะ
เออ
ราคาหกบาทบอกไม่ใช่แล้วพี่
งงงง <chuckles>
อันนั้นเป็นชาวแล้วครับนะ คนละเรื่องกันเลยอันนี้คือชอทวีนะครับวันนี้ฝากชอทวี
ค่ะ ฟังช้าๆชัดๆ อย่าหลับหูหลับตา เคาะตาม
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับชอทวี
ค่ะ แล้วเป็นไงที่ขอนแก่นคนเยอะไหมพี่
เยอะครับเยอะครับเพราะว่าเราพาบริษัทไปแล้วก็พานักลงทุนไปเยี่ยม
ดีเนาะ
ไปเยี่ยมโรงงานด้วยอะไรด้วยเยี่ยมฮะดีแต่ว่าอากาศร้อนนิดหนึ่งนะฮะอากาศร้อน
อืม อ๋อฮะอุ้ยตายละร้อน
อากาศ
ร้อนเท่ากรุงเทพเปล่า กรุงเทพน้ำท่วม
สี่สิบสี่สิบองศาครับที่นั่นร้อนพอๆกันเลย
อ๋อ ก็เมืองไทยเนาะ
ครับ ครับ
ร้อนมาก ร้อนมาย ร้อนจริงๆเลย อืม
ก็นักลงทุนก็ต้องใจเย็นๆเวลาลงทุนตลาดหุ้นจะไปร้อนตามใจเย็นๆ
ค่ะ ค่ะ
พอดูฟอร์มของตลาดหุ้นรอบนี้อาจจะยังคงดีตัวขึ้นได้ครับวันพรุ่งนี้ยังคงมีโอกาสเขียวได้
อ๋อ วันอังคารขึ้นได้อีกเหรอคะ
มีโอกาสเขียวครับเพราะว่าเท่าที่ดูฟอร์มของเซ็ตเนี่ย ฟอร์มของเซ็ตตอนนี้ยังมีแนวต้านประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ โดยประมาณก็ยังมีโอกาส
หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ เด้งนะ
ครับครับตรงนั้นตรงนั้นเป็นจุดขายอีกรอบหนึ่ง
จุดขายอืมอืม
ครับจุด take profit นะฮะก็เลือกหุ้นให้ถูกตัวเลือกต่อให้หุ้นขึ้นเลือกหุ้นผิดตัวยังไงก็โดน
ดีจัง อืม ค่ะค่ะ
หุ้นลงเลือกหุ้นถูกตัวยังไงก็ได้
โอ้ยพี่เอ๋ยอ่ะทำไมตอบคำถามง่ายอย่างนั้นนะพี่
นะฮะก็หาโอกาสในตลาดหุ้นนะผมพยายามย้ำคำนี้เสมอ
ค่ะ หาโอกาส แต่โอกาสแบบไหนนั้นว่ากันเนาะ
ครับ
ค่ะโอเค
ครับผมแหมนักวิเคราะห์ในรายการคุณม่อนก็ฝีมือฉกาจฉกรรจทั้งนั้นก็ฟังจากรายการนี้แหละก็มีหุ้นดีๆให้ทั้งนั้น
เออแต่พี่ต้องมีทาง stop stop ให้เขาด้วยเนาะ เพราะว่า
ต้องมีก็ต้องมีให้
เวลาเขาติดเราก็ชอบมาถามม่อนม่อนก็ไม่รู้เรื่องเลย มาสิบเจ้าอย่างเงี้ย
ครับ
งงง
ครับใช่นะฮะนะฮะ
ค่ะ
ครับผมชอทวี
ขอบคุณ ชอทวีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ อ่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะก็